สวัสดีค่ะ วันนี้พามาทำแพนเค้กง่ายๆนะคะ ส่วนผสมก็มีแป้งเค้ก แล้วก็ไข่ค่ะทำสูตรเล็กๆค่ะ ไข่หนึ่งฟอง แล้วก็นมสดนะคะ นมจืด แล้วก็ผงฟู เกลือด้วยนะคะ ทุกคน เกลือด้วยนิดหนึ่ง ใส่เกลือหยดลงไปด้วยนะคะ เพื่อความนัว แล้วก็น้ำมันพืชนะคะ แล้วก็น้ำตาล อันนี้เป็นสูตรไม่ได้ตวงนะทำง่ายๆกินเองที่บ้านค่ะทำง่ายมากแพนเค้กเป็นอะไรที่ทำง่ายมากทุกคน เดี๋ยวมาทำกันเลยนะคะ เริ่มด้วยการตอกไข่ลงไปก่อนเลยค่ะ ตีไข่กับน้ำตาลก่อนเลยค่ะ ชอบหวานก็ใส่น้ำตาลเยอะหน่อย แต่ถ้าไม่ชอบหวานก็ใส่ลงไปนิดๆหน่อยๆได้ค่ะ ตามใจชอบได้เลย ก็ใส่น้ำตาลลงไปช้อนครึ่ง แล้วก็ขอใส่นมข้นหวานไปด้วยค่ะ เพื่อความนัวอีกเหมือนกัน แล้วก็เกลือนะคะ เกลือเนี่ยใส่ประมาณ1ช้อนชาได้เลย แต่ขอบอกเลยว่าเกลือมีส่วนสำคัญมากนะคะ คือต้องใส่ คือมันไม่นัวถ้าไม่ใส่อะค่ะไม่เห็นก็ไม่เห็นเนาะ แต่ขอกดกล้องลงมานิดนึง โอเคค่ะ ใส่ตั้งนาน ส่วนผสมนี้ก็จะมีไข่ไก่ น้ำตาล แล้วก็นมข้นจืดนะคะ เมื่อกี้ไม่เห็น แล้วก็ตีให้เข้ากันค่ะ ใช้ตะกร้อมือเลยนะคะ ตีง่ายๆ บอกเลยว่าทำง่ายมากสำหรับแพนเค้ก อันนี้เป็นสูตรเล็กๆค่ะ ไข่ไก่1ฟอง แล้วก็ใส่นมลงไป ใส่ครึ่งเดียวก็พอ ใส่ไม่หมดก็ได้นะคะ ทำง่ายมาก อันนี้ผงฟูใส่ลงไปกับแป้งเค้กได้เลยนะคะ แล้วก็เอามาร่อน นี่เห็นไหมคะ คือถ้าไม่ได้ร่อนแป้งนะ ใส่ลงไปได้เลยค่ะ เราทำกินที่บ้านทำง่ายๆ อันนี้เป็นสูตรแพนเค้กที่ทำง่ายมาก คือกะแค่ว่าแป้งเนี่ยไม่หนืดเกินไป แล้วก็ไม่เป็นเหลวน้ำเกินไปแค่นั้นเองค่ะ ถ้าเหลวๆเนี่ยก็จะค่อนข้างที่จะนุ่มนะคะ แป้งก็จะบางเบา ถ้าแบบว่าอยากให้หนืดๆหนาๆก็คืออาจจะต้องใส่แป้งเยอะอีกหน่อย หมดแล้วนะคะ น้ำมันค่ะ น้ำมันก็กะได้เลยนะ ที่จริงใส่ไปแค่ประมาณ1ช้อนค่ะ พอแค่ไม่ติดกระทะก็พอ เห็นไหมคะ จะทิ้งไว้ก่อน พักแป้งก่อน หรือว่าจะทอดเลยก็ได้นะคะ ได้หมด ก็จะเอาประมาณนี้ค่ะ ที่จริงเหนือกว่านี้ก็ได้นะ แต่ถ้าเราไม่ชอบกินแป้งเยอะนะคะ ก็เลยเน้นไปที่พวกไข่พวกอะไรมากกว่า เรียบร้อยค่ะ เห็นไหม แล้วเราก็จะมาทอดกัน เห็นไหมคะ เดี๋ยวขออนุญาตกรองนิดนึงนะคะ คือถ้าไม่ได้กรองตั้งแต่แรก เนื้อเขาจะได้เนียนนะคะทุกคน แพนเค้กเนี่ยเป็นขนมที่ทำง่ายมากนะคะ เรียกว่าที่สุดได้เลยก็เปิดเตาได้เลยค่ะ เปิดเตาแบบแรงๆ ใช้ไฟแรงก่อนก็ได้ค่ะแล้วก็ปรับเป็นไฟกลางไฟอ่อนประมาณเบอร์2นะคะถ้าเป็นเตานี้ นี่นะคะเดี๋ยวมาดูกัน เห็นไหมคะนี่ยังนุ่มเลย เทลงไปได้เลยค่ะ นี่นะคะ พอลงไปสักแป๊บเนี่ย ให้เป็นไฟอ่อนนะ ไฟเนี่ยดูไฟดีๆนะคะ เพราะว่าไฟแรงเกินไปเนี่ยก็ไหม้นะทุกคน เพราะงั้นเนี่ยเรื่องไฟค่อนข้างที่จะสำคัญเหมือนกันนะคะ รู้ได้ไงว่าสุกทำไมคะเขาก็จะขึ้นฟอง แบบนี้นะ ดูด้านนะแค่ดูด้านนะคะ นี่เห็นไหมคะ ถ้าอยากจะม้วนเขาก็ได้นะคะ เริ่มสุกแล้วนะคะ นี่เห็นไหมคะ สีก็ประมาณนี้ค่ะทำง่ายมากนะทุกคน อร่อยนะคะไม่หวานมากนะ พับลงมาอย่างนี้ได้เลยค่ะ ใช้ไฟแรงแป๊บเดียวแล้วก็ปรับลงมาเป็นไฟ อ่อนนิดนึงค่ะมันจะได้ไม่ไหม้นะคะอันนี้ใช้เตาก็ใช้เตาไฟฟ้าเนาะมันก็เลยไม่ค่อยเสถียรมากนะเตาไฟฟ้ายี่ห้อเนี่ย คือถ้าแรงก็แรงไปเลย เขาตกนะ เห็นไหมคะใส่น้ำมันไปจะไม่ติดกระทะนะ เรียบร้อยค่ะ หนึ่งชิ้น แล้วก็จะเทใส่อีกชิ้นหนึ่งนะ ใส่ไปหมดได้เลยค่ะเป็นชิ้นใหญ่ เสร็จเรียบร้อยนะคะ ชิ้นนี้ก็คืออิลุคุกักนิดนึงนะคะ ส่วนผสมก็ลงไว้ให้แล้วนะคะ ก็กะเอาได้เลยค่ะ แป้งเค้กนะจะใช้ประมาณ 3 ช้อนโต๊ะ ส่วนเกลือ 1 ช้อนชา ไข่ไก่ 1 ฟอง น้ำมันก็ประมาณ 1-2 ช้อนโต๊ะค่ะ ส่วนน้ำตาลเนี่ยต้องใช้ประมาณ 1 ช้อนครึ่ง แล้วก็นมเนี่ยใส่ประมาณถ้าเทียบเป็นช้อนก็ประมาณ 2-3 ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็มีผงฟูประมาณ 1 ช้อนชา เรียบร้อยแล้วนะคะแพนเค้กของเราวันนี้ราดน้ำผึ้งด้วยค่ะ ลองไปทำดูนะคะ อร่อยมากๆ แล้วก็ทำง่ายมากๆเลยค่ะ